สวัสดีครับคุณผู้ชม คลิปนี้เราก็อยู่ในเกม Roblox Mode Tower กับผมเบิร์สตูดิโอ และคลิปนี้ผมก็จะพาคุณผู้ชมมาลงดันไก่งวงเหมือนเดิมกุ๊กกุ๊กกุ๊กหิวไก่กันหรือยัง โอเคคุณผู้ชม สไตล์ที่ผมจะเล่นวันนี้นะครับ ก็จะเป็นเซต UTC เป็นเซตที่ผมเนี่ย ไม่ค่อยอยากจะแนะนำให้คุณผู้ชมเล่นเท่าไหร่เพราะอะไรเหรอมันจบไวนะครับ และอีกอย่างหนึ่งมันไม่ค่อยเหมาะกับมือใหม่เท่าไหร่ แต่สำหรับใครที่มี UTC ก็จัดตามผมได้เลย อย่างแรกให้เราวางฟาร์มทำฟาร์ม ไปเรื่อยๆก่อน วางให้มันเต็มเลยนะครับ ตั้งแต่มันปรับใหม่เนี่ย ผมแนะนำให้ใช้เป็นฟักทอง โอเคปะตัวเงินไม่ต้องใช้นะ ไม่ต้องเอามาเลย เอาแค่ฟักทองมาอย่างเดียว มันเพียงพอแล้ว นี่เลยวางให้ครบ
Okay.
5 อัน wave 5เนี่ยพยายามให้วางให้เต็มก่อนนะครับ แล้วก็อัพไปเรื่อยๆ แบบนี้ พอมันเลเวล2แล้วใช่ไหม เราก็ไปวางทีวี ถ้าใครไม่มีทีวีวางตัวอื่นก็ได้นะครับ แต่ผมแนะนำให้เล่นทีวีนะ ราคามันถูกแล้วมันก็ดีด้วยนะครับ เดี๋ยวจะบอกว่ามันดีไง ทีนี้ผ่านไป 7 wave ยังไม่มีอะไร <laughs> ไม่มีอะไรพิเศษ ให้ทำฟาร์มไปก่อน เดี๋ยวค่อยวางไททันคุณผู้ชมเขียนปะอย่าใจร้อนน้องชาย เพราะว่า step เนี้ยเนี่ย ส่วนใหญ่นะครับ เขาจะ skip กันยาวๆ จนถึง wave สุดท้ายเลย
Okay.
แต่ถ้าเราไม่ชัวร์เนี่ย ค่อยๆ กดก็ได้นะ ไม่ต้องรีบ skip จนเกินไป อ่ะ ทีนี้เราก็อัพ ไททันได้แล้ว ตัวแรกผมจะแนะนำให้วางตรงนี้เลยนะครับ นี่วางตรงนี้เลย ระยะยิงมันจะไกล ทำไมมันมาเยอะจังวะ ตอนเล่นแรกๆมันก็ไม่ได้เยอะขนาดนี้นี่หว่า โอเคคุณผู้ชม ต่อ อัพเลยนะครับ พอ wave 12เนี่ยพยายามอัพไททันให้มันมี damage นะครับ ไม่งั้นมันจะไม่ไหว ถ้าไททันไม่ไหวบ้านแตกนะเว้ย ผมไม่รับประกันนะ มันมีเด็กมาคอมเมนต์ใต้คลิปผมนะครับ คลิปที่แล้วที่ผมทำ grid บอกว่าพี่ปรับใหม่แล้วผมใช้ไททันผมก็จบ 18 นาที พี่มาบอกไม่จบไม่เก่งได้ไง จริง ๆ มันก็เก่งนะคุณผู้ชม แต่คลิปที่แล้วเนี่ยผมทำ grid ไงผมก็ต้องอวย grid เดอไม่ใช่ทุกคนจะมี UTC ถูกไหม เพราะว่า UTC เนี่ยมันแพงมากเลยนะครับ ช่วงนี้ราคาพุ่งไป 2,500 เพชรแล้ว จะบ้ากันทีเดียว ใครมันไปโปรโมทอะไรนักหนาวะ เกี่ยวกับไททันแดง โคตรแพงนะครับ หายากด้วยคุณผู้ชม ขอแลกนี่ก็แทบจะแลกไม่ได้แล้ว โอเค ต่อเข้ามา เหมือนเดิมนะ เรื่องเดิม ฟาร์มต่อ ทีนี้ wave 18 เนี่ยพยายามดูเชิงนะครับ แล้วก็อัพทีวีให้มันเป็นเลเวล5โอเคปะเกาะมันจะได้หนาๆหน่อยคุณผู้ชม มันจะได้ไม่โดนทะลุทะลวง เดี๋ยวนี้เราดูเชิงไปเรื่อยๆนะ บอสมันเริ่มมาแล้ว ไอ้บอสตัวใหญ่มาเนี่ย เราจะต้องเปิด skill AOE ของไททันให้เร็วที่สุด ไม่งั้นตาย คุณผู้ชมผ่านมา 10 นาทีแล้วเดียวคุณผู้ชมไม่อยากจะเริ่มใหม่ใช่ไหมครับผมก็ไม่อยากเริ่มใหม่นะผมต้องการกล่องนะครับเอาไปขาย เด็กกำลังชอบเลยตอนนี้ หาซื้อไก่งวงกันเพียบเพราะงั้นเราต้องเอากล่องไปได้ เห็นไหมบอสมันจะเริ่มอึดขึ้นแต่ไม่ใช่ปัญหานะครับสักประมาณ wave ที่28 29เนี่ย อัพเลย โอเคป่ะคุณผู้ชม เงินเราจะพอแล้ว เรื่องฟาร์มเนี่ยก็ ค่อยๆอัพไปนะคุณผู้ชมอย่าไปเริ่มอัพให้มันตันช่วงแรกๆนะครับเดี๋ยวเราตายเห็นไหม ฟาร์มผมใช้แค่ ฟักทองตัน2ตัวเองนะก็สามารถ อัพ UTC level 6 ได้แล้วนะครับภายใน29 wave ไม่ต้องห่วงคุณผู้ชมมันทันเชื่อผมดิยังไงมันก็ทัน เดี๋ยวผมให้ดูฟาร์มเห็นไหมผมเพิ่งมาทำฟาร์มนะครับตอน wave ที่30หลังจากที่เราอัพไททันเต็มไป1ตัว เดี๋ยวทีนี้ ดูเชิงเหมือนเดิมคุณผู้ชมไม่มีอะไรวางหมอไปก็ได้นะผมเอาหมอมาด้วยนะครับแล้วก็พยายามอัพโดรนให้เต็มรู้ไหมทำไมเราจะแพ้ ก็เพราะว่าโดรนพังนะครับถ้าเกิดว่าเรา skip มากๆเนี่ย มอนมันมาเยอะทีนี้โดรนมันจะพังคุณผู้ชมเพราะงั้นวางหมอนะผมแนะนำหาหมอมาด้วยนะครับไม่ใช่เอาโดรนมาอย่างเดียวแต่สำหรับใครที่ไม่มีโดรนก็ไม่เป็นไรเอาหมอมาอย่างเดียวก็ได้แล้วก็เอาตัวอื่นมาทดแทน damage นะครับ เล่นได้เหมือนกันไม่ต้องไปซีเรียส เพราะว่าโหมดนี้มัน very ง่ายอยู่แล้วนะถ้าเกิดว่าใช้ UTC แต่มันจะไม่ค่อยเหมาะสำหรับมือใหม่นิดนึงเพราะว่า ด้วยเวลาที่มันเร็วแล้วเทคนิคการเล่นที่มันยากนะครับสำหรับ UTC เนี่ยมันใช้เงินค่อนข้างจะเยอะนะครับเวลาเราอัพ เห็นไหม มันมาเยอะเรื่อยๆนะแบบนี้มือใหม่จะกลัวเลยแต่ถ้าคนลงบ่อยๆเนี่ยมันไม่กลัวอะไรหรอกคุณผู้ชมกินไก่อะ เดี๋ยวแป๊บ ดูทรงก่อนนะครับ โอเคทีนี้เรา เริ่มขึ้นไททันตัวที่2ได้เลยนะ นี่วางหมอไว้ด้วยเห็นไหมมันจะหลับบ่อยนะครับโดนมันไม่ไหวแล้วอะ เพราะว่ามันมาเยอะดูดิแหลกนิดนึง สำหรับเครื่องใครที่ร้อนนะครับเวลาเราเล่นเนี่ยเอาไปเป่าพัดลมช่วยได้โอเคปะคุณผู้ชมแต่ถ้าเกิดว่าเครื่องร้อนมากๆค้างเริ่มใหม่พี่ไม่รับประกันด้วยนะเป็นบ่อยมาก โอเคครับทีนี้เราก็อัพไททันตัวที่2ได้เลยคุณผู้ชม เห็นไหมมันจะเริ่มง่ายแล้ว มันจะเริ่มกินไก่แล้วคุณผู้ชมดันนี้แม่งจริงๆก็ไม่เท่าไหร่หรอวะ ผมก็ไปดูคลิปคนอื่นมาเหมือนกันนะแล้วก็เอามาเป็นคอนเทนต์ของตัวเองนะครับ <laughs> ใช่ที่ไหนแล้ว ผมก็ มีทักษะเหมือนกันแล้วนะไม่ต้องไปก๊อปคลิปชาวบ้านเขาหรอกโอเคคุณผู้ชมต่อ ทีนี้ เราจะเริ่มอัพไททันให้มันเต็มเนี่ยภายใน40 wave นะครับก็จะเป็นไททัน2ตัวมันจะเล่นง่ายแล้วทีเนี้ย คุณผู้ชมก็แค่วางอีก2ตัว damage มันจะพอแล้วนะครับฆ่าบอสไก่งวงได้ เห็นไหมมันจะละลายแท้งได้เร็วมากนะคุณผู้ชมต่อให้บอสมาเลือดเยอะๆเนี่ยเจอไททันสปิเกอร์เอ้ยไม่ใช่ไททันคาเมล่าแดงเข้าไปเนี่ยเรียบร้อยนะครับเผาเกลี้ยงดูดิเลือดไหลเป็นน้ำเลย ผมไม่รู้ว่า skill มันเจาะเกราะหรือเปล่านะแต่ว่า damage มัน boost โคตรไวนะครับคุณผู้ชมเชื่อปะจริงๆผมเป็นคนที่เกลียดไททันแดงมากเลยนะคือตอนที่ผมเป็นไก่ครับตอนที่ผมเป็นขอทานอะที่ผมไปขอของคนในเซิร์ฟอะ ผมแบบพี่ครับผมขอไททันไปเล่นได้ไหมแม่งไม่มีใครให้นะครับแล้วโดนด่าด้วยนะ เจ็บใจมากนะครับผมเล่นกิจตัวแรกผมจำได้แต่ตอนนี้ผมไม่เล่นกิจแล้วผมกลับมาเล่นไททันแทนนะครับอะไรที่เราเกลียดเรามักจะได้สิ่งนั้นคุณผู้ชมเพราะตอนนั้นเพราะความจนของพี่ไง พี่ไม่มีไททันเล่นน้องๆที่กำลังหาไททันก็ไม่เป็นไรนะน้องอย่าเพิ่งท้อเล่นต่อไปวันหนึ่งน้องมีแน่นอน UTC สีแดงจำคำพี่ไว้โอเคต่อคุณผู้ชมกลับมาในเรื่องของเรา ทีนี้ช่วง wave ท้ายๆเนี่ยผมจะบอกคุณผู้ชมก่อนนะถ้าพลาดก็คือตายนะครับ จะพลาดยังไงอะพี่มอนมันมาเยอะเกินนะ นี่พี่จะแนะนำให้วางแบบนี้เห็นไหม เราจะได้มี skill ปาดเลือดมันก่อนนะครับก่อนที่มันจะเข้าบ้านเราได้ แนะนำระวางยังไงก็ได้ให้วงกว้างๆของมันเนี่ยปาด monster ได้เยอะที่สุด แล้วเราก็จะตัดเลือดไปได้เยอะนะครับ แต่ไม่ต้องกลัวคุณผู้ชมถ้าคุณผู้ชมวางได้3ตัวเนี่ย4 5มันจะตามมานะครับแล้วมันจะเล่นง่าย แต่ ผมว่าผมเซียนๆผมก็ไม่ auto skip นะท้ายๆผมกลัวนะครับ ใครที่มันใจจบ18นาทีอ่ะคือมัน auto skip ตั้งแต่แรกยัน wave ท้ายเลย wave 50เนี่ยเลือดมันจะอึดหน่อยนะครับเพราะว่ามันจะปล่อยบอสมาเยอะหลายตัวแต่ไม่ใช่ปัญหานะครับคือถ้ามี UTC แล้วเนี่ยมันสู้ได้แน่นอน อัพไปเรื่อยๆคุณผู้ชมเกมมันกำลังจะจบลงแล้วน้องๆเรากำลังจะได้กล่องแล้วนะครับใจเย็นๆไม่ใช่ wave ท้ายๆแล้ว monster หลุดเข้าบ้านอย่างนี้ร้องจากกันเลยทีเดียวอาจจะเกิดอาการช็อกได้เพราะว่าเสียเวลาฟรีไป20นาที <laughs> ไม่ดีเลยนะ อ่ะค่อยๆเล่นนะ ดูเชิงไปเรื่อยๆถ้าเกิดว่า มันมาเยอะหรือว่าเราไม่ไหวเนี่ยขายฟาร์มทิ้งเลยเพิ่ม damage แทนโอเคปะ พี่ไม่ได้เอาตัวอื่นมาเลยนะ คลิปนี้พี่จัด UTC แดงให้น้องๆโดยเฉพาะสำหรับคนที่มีและคนที่ไม่มีก็ดูได้ แต่ว่าไม่มีเล่นแค่นั้นแหละ เหมือนพี่เมื่อก่อนนะ เฮ้ยพี่ทำไมพี่พูดเรื่องนี้บ่อยมันเป็นปมของพี่นะครับตอนนี้พี่มีหลาย UTC แล้วเว้ยพี่ไม่สนใจแต่พี่ไม่แจกนะไม่ต้องคอมเมนต์พี่ครับขอตัวหน่อยครับไม่ต้องคอมเมนต์นะครับเพราะว่าตอนนี้พี่ยังเอาตัวไม่รอดเลย เคบ้านน้องๆเราต้องช่วยกัน ไปบอกเพื่อนน้องๆเนี่ยกดไลค์กด Subscribe คลิปพี่ด้วยดันพี่ให้มันมีผู้ติดตามหน่อยนะน้องๆพี่เพิ่งย้ายมาทำเกมนี้เหมือนกันฝากด้วยโอเคขายของไปเยอะแล้วมากลับมาที่เรื่องของเราทีนี้เราก็เคลียร์ไป50 wave แล้วตอนนี้เหลือแต่บอสไก่งวงนะครับเห็นไหมผมใช้ไททันแค่1 2 3 4 5 6 6ตัวเองนะครับ เห็นไหมว่าบอสไก่งวงเนี่ยเลือดมันน้อยนะคุณผู้ชมแค่4ล้านมันไม่ทันได้เข้าบ้านแล้วหรอกมันก็ตายละเกมนี้จบลงแล้วคลิปหน้าเจอกันใหม่นะครับ21นาทีเฮ้ยห้ามขิงนะเว้ยบ๊ายบาย